อย่างนี้ต้องทำทีมน้ำแข็งครับ ผมจำไม่ได้ว่า Rafflesia แพ้อะไรด้วยซ้ำ เดี๋ยวค่อยไปดู แต่ว่า Ice Buster Mark 3 อย่างนี้ต้องซื้อแล้วล่ะครับ บังคับซื้อ Twin Ice เรามีอยู่แล้วครับ มี 1 ชิ้น เดี๋ยวเอาไว้ใช้กับคนที่ไม่มีของแล้วกันนะครับ Ice Saber อย่างนี้ครับ มันแพ้น้ำแข็งก็ต้องใส่น้ำแข็งกันนะครับ ไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่ว่าจำเป็นนะครับเนี่ย ก็อันนี้เป็น Ice Comet โอ้โจมตีหลายคนด้วยนี่มา เอาไปเลย งี้จะทำทีมน้ำแข็งครบชุดเลยนะเนี่ย ก็เริ่มที่มาริโนเปลี่ยนเป็น Ice Comet เป็น Throwing Star 5 อัน โอ้ ยังเป็น Twin ไฟอยู่ เปลี่ยนเป็น Twin Ice Twin Ice Twin Ice หมด ซื้อเพิ่มนะปืนเขาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ Twin Ice 4,000 ไม่รู้มัน เกินไปหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเป็นการแลกที่น่าจะคุ้มนะ เพราะว่าศัตรูเราก็ต้อง60นะครับ แต่เรามาเลเวลแค่นี้ ถ้าเราชนะได้มันก็คือดีมาก โอ้ ของ Axel นี่จะเป็นยังไงดี เขาเป็นตัวอะไรวะตรงนั้น เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีกัน คุณผู้ชมครับ Analyze ไว้แล้วตอนนั้นใช่ไหมครับ เป็น Human ครับ นั่นหมายความว่าเราจะโจมตีเขาแรงมากเลยครับ แล้วใส่ Ice Saber ด้วยนี่ เหลือฮิตเดียวก็ฮิตเดียวเถอะ แต่ว่ามันจะแรงขึ้น 150% เพราะว่าเราใช้เป็นพวกนี้ แล้วอันนี้ก็เอา power charge โอเค Twin Ice Heat Haste Generator Cryogenic ดีแล้ว Base ดีแล้วครับ ที่เหลือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ทีนี้ครับ ผมค้นพบแล้ว ผมเพิ่งนึกออกว่า แทนที่เราจะกลับบ้านไปทำไป save มันมีอันนึง มันมีอะไรเมลดาออนนี่แหละ เอ้ยไม่ใช่ ใช่ป่ะ Grave Ruins Base นั่นแหละ ที่เข้าไปปุ๊บแล้วเจอจุด save เลยอะ เรามา save ตรงนี้ เรา save เวลาในการเดินไปเดินมาซื้อของอะไรพวกนี้อีก จุด save เนี่ยครับ แล้วเราก็ต้องกลับทางนี้นะ อย่ากลับ back to base นะครับ ไม่งั้นจะไปโผล่ตรงนั้นนะ ต้องกลับทางนี้ให้โผล่ตรงนี้ นี่แหละ เห็นไหม แล้วเราก็จะง่าย แล้วก็มาแล้วก็ไปต่อ แต่ทีนี้คือ เอ๊ะ หรือว่าข้างหน้ามันมีจุด save วะ <laughs> ขอดูหน่อยนะ ไม่ใช่ไหม โอเค เอ๊ะ หรือว่าตรงไปอีกแล้วมันจะมี ถ้ามีมันจะอาจจะง่ายกว่า เอ๊ะ ไม่มีหรอ เอ๊ะ แล้วมันเคยจะมีจุด save อย่างนี้ตรงนี้นะ เอ๊ะ หรือไปอีกนิดนึง แล้วผมว่าเดี๋ยวดูให้ชัวร์ save ก่อนมานี่เหรอหรือไง ไม่ใช่ หรือตรงนี้ โอ้ save ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้กับตรงนั้นอะไรใกล้กว่า ผมว่าไม่ต้องโหลดฉากน่าจะใกล้กว่า อันนี้เผื่อเราจะกลับมาซื้อของด้วยนะครับ ก็ไปที่เมลดาออ ฮ่ามาแล้วครับ เราเตรียมพร้อมเรา prepare มาอย่างดีมา blah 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 มามามาเขาโดนน้ำแข็ง แล้วเขา boost ตัวเองด้วยไฟเพื่ออบอุ่นร่างกายตัวเอง มันเข้า turn 2ทีอย่างนี้เลยนะ2ตัวพร้อมกัน เราอาจจะกำจัดทีละตัวก็น่าจะ work นะ ถ้าเรา balance ตายคู่มันยาก Max อบอุ่นไปด้วยไฟ โอ้แล้วเราทำไมเราไม่ใส่ reverse ไฟเรา เดี๋ยวผมมา reverse ไฟด้วยสิ นี่ตัวผมในอนาคตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คุณผู้ชมไม่รู้หรอก แต่รู้แล้วแหละเพราะผมพูด กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราลืมไปครับศัตรูใช้ไฟเราควรจะใช้ reverse ไฟครับ ใช้กับใครดีใช้กับซีโร่แล้วกันให้ซีโร่เลือดไม่ลด อยู่ตรงนี้ก็เป็น reverse ไฟ reverse ไฟเป็น max absorb damage จากไฟไปเลย ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอย่างนี้เรา reverse ไฟเพิ่มได้ไหม เสียดายเราทำแบบนี้กับ อุ้ย อันใหม่เนี่ย เราทำอันใหม่ เราทำอันนี้กับบาเลริน่าไอ้ไม่ใช่อะไรนะรัฟเฟิลเชนไม่ได้ เพราะว่านั้นมันใช้ทุกธาตุเลย โอกาสหลบเพิ่มขึ้น อ๋อ Light as Feather Virus Block อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง Freeze Protection FS Canceller เหมือนเดิม ที่เหลือก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ใช่ไหม อันนี้อะไรอะ Claim EXP มา อ๋อ โอเค ค่อยว่ากันพวกนี้ แต่ทีนี้คือเราจะใส่ reverse อ้อโทษลืม เราก็ควรจะหาพวก Thunder Guard ไฟการ์ดตรงนี้จะมี reverse ไฟ reverse ไฟทำไม่ได้เหรอครับ เอ้าเหรอครับทำไม่ได้ แต่ว่าเรามีไฟ resist 1อัน เราควรจะใส่พวกต้านไฟไว้หน่อยอย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้อง heal บ่อย ผมว่าตัวที่น่าใส่คือซินนามอน Assassin Mind เอาออกก็ได้นะ ไม่ต้อง crit หรอก ใส่กันไฟหน่อย ไฟ resist นี่ครับ โอ้ย เกือบเต็ม เกือบล้น ทีนี้ Zero ก็เป็น reverse ไฟก็จะไม่โดนไฟแล้ว ส่วน X ก็ใส่กลางๆนี้ไปก่อน หรือว่าเราจะเอาน้ำมากลบมันดีวะ เอา Exo มากลบเลยดีกว่าว่า ถูกแล้วแหละ เดี๋ยวใส่อย่างนี้แล้วก็เอา X เก็บไปก่อน ลงที่ Axel ลงก่อนเลย เปิดมาก็คือน้ำเลย เอ้ย ไม่ควร ไม่จำเป็น Axel สลับออกมาก็ใช้ท่าได้เลยอยู่ดี ดังนั้น เราควรจะเอา X ออกมารับ WE ไว้ก่อน ถูกละ ถูกละ Save อีกรอบ เรื่องขโมยน่าจะไม่จำเป็นอะไรมากนะ เพราะว่า เหมือนศัตรูก็มีแค่ Ultra Fire อะไรพวกนั้นซึ่งมันแบบยังไม่ต้องก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้สำคัญขนาดเป็นไอเทมพิเศษ คุณผู้ชม ผมได้อีกไอเดียหนึ่งว่ะ ถ้าเราเอา generator ของ Zero ออก หรือเอา Heat Haze ออกใช่ไหม แล้วเราเอา Blade ไว้ที่ Zero แล้วดูดศัตรูดูดธาตุไฟศัตรูมาลงที่ Zero อย่างเดียว Zero ไม่ตายเลยนะ ไม่ต้องไว้ที่ Axel ก็ได้ไง เออ ผมว่า Heat Haze ควรมีนะ หรือเอาอะไรดี Blade กับ หรือเราจะเอา Blade ไปไว้กับ Axel แล้วก็ใช้ Reverse Fire ไว้ที่ Axel ไม่ Axel มันสถานการณ์ ผมว่าเอา Blade ออก Generate 20 อาจจะใช้อันนี้แทน ในเมื่อมัน generate เร็วอยู่แล้วนะ เราอาจจะ generate 2 อันที่เราได้มาเพิ่มหรือ power charge แล้วก็ulti ทีเดียวให้มันแบบติดน้ำแรงๆ ผมว่าก็ work อยู่เหมือนกันนะครับ ขอดู power charge ก่อนมีป่ะ power charge หมดแล้ว อยู่ที่ Maximo ป่ะ อยู่ที่ Maximo ขอก่อนนะ power charge แต่ว่าปืนนี้ excellent for fighting humans เราอาจจะคุ้มนะถ้าเกิดว่าเอา Axel อยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา Blade ที่ตัวนี้ เรา reverse ไฟใส่ตัวนี้อาจจะ work ก็ได้ เอาไงดีวะ แต่ผมว่า Zero น่าจะ work กว่า เราใส่ไปที่ Zero แหละครับ แล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดว่าดูดศัตรูทุกธาตุมาไอ้ดูดไฟทั้งหมดมาที่นี่ได้ Zero ก็ไม่โดนโจมตีเหมือนกันค่าเท่ากันเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะ Zero มี for มี ไม่ใช่ formation มี force metal ไอ้ป้องกันน้อยกว่า เรา good luck ออกครับ7หน่วย ใส่ให้ Axel แทนครับ เพราะว่า หรือใส่ให้มาริโนไอ้ซินนามอน ไม่ต้อง fire resist หรอก ใส่ good luck ไปเลย ไว้เพิ่ม ผมจะเอาซินนามอนอยู่ใน field ตลอดเนาะเอา good luck เพิ่ม item drop เอ๊ะหรือว่ามันได้อยู่แล้วชัวร์ๆเออ มันเป็นบอสมันน่าจะได้ชัวร์ๆงั้นไม่ต้องหรอก นี่เรารู้ก่อนนะโชคดี ก็จะเป็น fire resist อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกแล้ว แล้วเดี๋ยวเอา Zero เป็นตัวดูดศัตรูเข้ามา จริงๆไม่อยากจะเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เราเอา Blade มาไว้ที่ Axel เหมือนเดิมครับ แล้วก็เอา reverse ไฟมาที่ Axel ด้วยครับ Zero เอาออกครับ เพราะว่า Zero ไว้ generator เราใช้สู้ดีกว่าครับ เราเอา WE 10 ออก เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยลงไปยืนสู้เลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร reverse fire alert เอา gain ออกอันหนึ่ง 17 เจ้า gain ออกอันนึงแล้วเปลี่ยนเป็น gain บวก5แทนบวก10บวก10มันเกินถ้าบวก5แทน อ้าวเกือบโอเคได้อยู่ โอเค ตอนนี้ reverse fire อยู่ที่ Axel Base อยู่ที่ Axel Zero Heat Haze Generator Force Metal เป็น gain WE บวก10เหมือนเดิมทั้ง2อัน โอเค จะได้ ulti ได้บ่อยๆ แล้วก็ Cinnamon Fire Resist อะไรอย่างงี้เหมือนเดิม ผมว่า work นะครับ คุณผู้ชมว่า work ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วผมมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ ผมกลับไป save อีกทีนึงก่อน โอ้ เสียเวลาเนาะ ไม่เอา เดี๋ยวมัน ผมยอมเสียเวลา เพราะมันเสียเวลามันก็เสียผมเอง มันไม่ได้ คุณผู้ชมไม่รู้หรอกแย่ โอ้ดูดาบซีโร่ดิครับคุณ นี่ยิงเป็นน้ำแข็งกันหมดแล้ว
Here goes.
แต่ครับ
Time for the final strike.
แต่ซีโร่จะเหลือฮิตเดียว ดังนั้นเราต้องทำ command art บ่อยๆ หมายถึง ulti อะเนาะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะ generate เร็วนะ เพราะว่าเราอยู่กับมาซินนามอน ผมว่าเราใส่ Heat Haze 2ยังได้เลยครับ เดี๋ยวบิวแรกผมลองใส่ Heat Haze 2อัน เพราะว่าเรา generate ฟรี จาก Energy Field ของ Cinnamon และมี Force Metal บวก 20 เราอาจจะยังไม่ต้องใช้ Heat Haze ทุก turn แล้วก็ไปใช้ตอนสู้บอสทีเดียวอะไรเงี้ย มาครับ turn แรกเราจะโดนไปก่อนนะครับ แต่ไม่คิดมาก พอเปลี่ยนเป็น X แล้วก็ดูดมาเป็น Exo แล้วก็ base มา แต่ไม่รู้มันจะมี skill ตีหมู่หรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนี้ผมไม่จำเป็นต้องซื้อ item ของ X ก็ได้ เพราะสมมุติเราไม่ได้เอา X มาสู้เป็นหลักอยู่แล้ว อุ้ยโอ้โหโอ้มันมีอย่างนี้อยู่ แต่ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ถ้างี้เรา Energy Field ไว้ก่อน แล้วลองดูว่าศัตรูจะติด Cryogenic ไหมไม่ติด โอ้ Chill by the cold อย่างนี้เราตี2ตัวสลับกันแบบนี้ไปก่อนเนี่ย บืดโอ้โหผู้ชมดูดิ เกณฑ์ใน WE ของซีโร่เห็นว่า turn หน้าเต็มอยู่ดีอ่ะ เราใช้อันเดียวแล้วสบายเลยเนี่ย ปึกปึกโอ้โห2,500คุณเอ้ย โอเค ทั้ง2ตัว chill ด้วยแล้วเดี๋ยวมันน่าจะมีตัวหนึ่งใช้ไฟหลอม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น Axel เลย ตัวหนึ่งต้องเผาเพื่อน อีกตัวหนึ่งต้องใช้อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม เราจะ base ให้ศัตรูมาตีเรา เราจะใช้ generator แล้วเราจะ base ให้ศัตรูมาตีฉัน เราอาจจะ stealth โอ้ กดผิด โอ้ เอา Max Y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  Chill by the cold Ultra ไฟ ใส่ตัวเองมันฟื้นนั่นน่ะเห็นปะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่โทษที ลืมไปมันต้อง hyper ก่อนแล้วมันค่อยใช้ท่าถ้าใช้ท่าแล้วมันนั้นมันจะกลายเป็น cancel Base Generator Silver Horn XCO 43 XCX แล้วดูซิว่าโจมตีแรงขึ้นแค่ไหนเวลาใช้น้ำด้วยแล้วก็โจมตีใช้ Manhunter ด้วย 3,000 หรือยิงธรรมดาเดี๋ยวคราวหน้าลองยิงดูนะถ้าเราใช้ stealth แล้วเป็นยังไง อุ้ยติดน้ำแข็งโอ้โหมันน่าจะหยุดเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่คราวหน้าจะไม่รีบกดเนาะ Chill by the cold น่าจะ2ตัวเหมือนกัน Heat Haze Heat Haze ulti โอ้โหเอาละ โอ้ไม่ทัน จึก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  7,800 ศูนย์เพราะเราเบสมา ศูนย์หมดเลย ดีมากอ่ะทีนี้ถ้าเรา cryogenic อ่ะโอเคอยู่เฉยอยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉยไปก่อน เอ้า อ๋อแต่มันก็ยังแข็งอยู่ปะ อ้าว <laughs> อ้าวเหรอแบบนี้ก็ ปิ้วอุ้ยเอาปิ้วเดียวก็ 3,000 เหมือนกันอย่างนี้ไม่ต้องใช้ ulti เด อ๋อแต่มัน critical มันเลยได้ขนาดนั้น วาย เราใช้ตัวนู้นก่อนวายเข้า turn เราตลอดวายวาย เราอยู่เฉยก่อนดีไหม ผมไม่รู้มันจะ repair เมื่อไหร่นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วป่ะ เราก็เบสแล้วอยู่เฉยไปก่อน ศัตรูมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ เออว่า แล้วเราก็ จบ turn อ้าวอ๋อโอเคหลุดออกมาแล้ว hyper mode Heat Haze Heat Haze มา แต่เหมือนว่าใช้ Command Art แล้วมันไม่ได้ออกธาตุน้ำแข็งนะเสียดายจัง โอ้ยแรงมากแรงมาก 24,000 บ้านะ Chill by the cold Base Generator แล้วก็ยิงธรรมดา 1,800 โอ้ ulti ดีกว่าแต่ว่ามันจะเสีย turn ไง Energy Field Cryogenic อ้าวไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ต่อย ตัวนั้น repair แล้ว ยังไงต่อ ฟื้นกันเอง เอ้าโดนเบสนะครับ <laughs> ยังไงหรือ อย่างนี้ผมไม่น่าใช้ generator ตัวนี้เลยนะ ถ้าเล่นสายเนี่ย ถ้าเล่นเบสมา Kamikaze Drill เบสมาที่ โอ้โห ลดไปเยอะ งี้ Cryo ตัวนี้ โอเค ผ่าน โอเคเลยบอกเลย อันนี้ก็จะเหลือ2 turn ก็ Heat Haste สักทีนึง ก็ยังได้อยู่ จึก โอ้ย โกงโกง Ultra Fire ใช้ใส่กันเองไม่เป็นไรนี่ ไม่ได้มีปัญหาเลย มาครับ generator แล้วก็ยิงป๊าบเข้าไป1,900โอ้ย Cryogenic อ้าวอ้าวอย่างนี้โอ้ยเอาละเอาละเอาละละฮิตแรกของซีโร่ ดูครับ Heat Haste Heat Haste อือหือ อือหือ ปื๊ด โอ้ไม่ทัน กดผิดไปด้วยจึกจึกโอ้ยตายเลย แตกหนึ่งแตกหนึ่งมามามาอย่างนี้อย่างนี้ Cryogenic อีกรอบหนึ่งอ้าวแตก ไม่รู้นึกว่า Cryogenic สองทีได้ ไม่เป็นไรครับ ดูศัตรูมาที่เรา อุ้ยทีละ1,800ตลอดเลยเหรอ หรือว่ามัน critical ทุกครั้งบังคับเปล่า เพราะมันเป็นปืนพิเศษไง excellent โอ้ break shield เดี๋ยวก่อนนะ Cryogenic วาย ฮ่าฮ่าฮ่า cooldown แล้ว ปล่อยมันอยู่นั้นไปก่อน อันนี้เราอาจจะต้อง จริงๆ bait ก็ได้นะครับ จริงด้วยเรา critical ตลอด ถ้านี้เราจบ turn อีกรอบหนึ่ง defense อ๋อ มันจะอยู่หลังใช่ไหม ผมยอมอยู่หลัง Shield by the cold เดี๋ยวมันคง heal ตัวเองก่อน
On target.
เอาเว้ย เอาเว้ย การล่อศัตรูนี้โคตรโกงเลย Mega Fire มาดิมา วายโอ้โหขอบคุณนะที่ช่วยฟื้นเลือดให้อ่ะนะ โอ้ยบังคับ critical นี่เองนะครับ ชัวร์ละ โอ้ยเกือบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเต็มหลอดแล้วเราจะ defense turn หนึ่ง ให้ไปอยู่หลัง cryogenic ถ้าใช้ได้นะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อันนี้เราอาจจะใช้วิธีการ heal ตัวเองก่อนนะครับ มาครับ Heat Heat ulti กดผิดไปก็เลยต้องอย่างนั้น จึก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  หมื่นนะครับหมื่น Chill by the cold เหมือนมันจะมี
On target.
ข้อกำหนดคืออาจจะติดน้ำแข็งไม่ติดต่อกัน เราก็เลยต้องอย่างนี้บ้าง Chill by the cold เดี๋ยวคราวหน้าผมจะต้องเปลี่ยน ถ้าสมมุติว่าเราเล่นสาย bait ศัตรูมาให้ Axel แบบเนี้ย Axel ต้องไม่ใช้ Generator เพราะว่าใช้ปืนอื่นน่าจะดีกว่า เช่น Cryogenic <laughs> Why เอาอีกแล้ว ผมว่าอย่างนี้เรา มันจะคุ้มค่ากันไหม เพราะว่าซีโร่น่าจะยังไม่ โอเค อย่างนี้ก็ได้ครับ 3,400 ตัวนี้ถ้าเรา defense อีกรอบหนึ่งโอเค อยู่ข้างหลัง ข้างหลังก็ได้ เอาลืม bait เนาะ heal ตัวเองจะได้อุ่นขึ้น โอเค พอศัตรูมันแพ้ธาตุใดธาตุหนึ่งแบบนี้แล้วมันก็เลยง่าย Cryogenic Zero ผมว่าเรา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เบด มาครับ Heat Heat ulti ฮ่าฮ่า แตกแตกแตกแล้ว จบอุ้ยอันนี้ง่ายเลยเพราะว่ามันแพ้ทางอย่างสิ้นเชิง แต่รับเพเชิญนั่นยาก เพราะว่ามันสามธาตุ เอาเว้ย เรียบร้อย
Hardly a fight.
เยี่ยมเลย Figure Token Power Charge 2 อัน โห EXP ทั้งไง 30,000 <laughs> คิดถูกที่มาที่นี่ อุ้ย จบ อะไรอะ Absolute Zero Why Why Absolute Zero เนี่ย คือ Hyper Mode ของ Zero อีกตัวนึงนี่ Zero Hyper Mode ครับ เพิ่มเข้าไปครับ เราสามารถเล่น Black Zero ก็ได้หรือว่า Absolute Zero ก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะใช้ให้ดูทันทีนะครับ ทันที บอกเลยว่าทันทีผมมันนึกไม่ออกแล้วผมลืมไปหมดแล้วว่าเรา แต่จำได้ว่ามี Hyper Mode ตัวนี้แต่ว่า ผมลืมไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับจำได้ว่ามี Hyper Mode ตัวนี้แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้เว้ย เพราะตอนนั้นคือแบบใช้ Action Replay สูตรโกงอะเนาะจนเราได้มานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น base มาที่ Axel ไม่ใช้ Generator ใช้อะไร แต่ว่าต่อไปเราจะ base อย่างนี้ยากแล้ว เพราะว่าอย่างนี้อาจจะต้องใช้ Generator เหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าเราไปสู้ใน Eternal Forest มันมีหลายธาตุหลายแบบ มันจะมายืนดูดเลือดฟรีอย่างนี้ไม่ได้ละ มันจะยาก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้ X ก็ไม่ต้องใช้ Ice Buster แล้วก็เป็น Gatling เหมือนเดิม Gatling เสร็จปุ๊บ Twin Ice ไม่ใช้แล้วเป็น Hawk Eye เหมือนเดิมนะครับ เราจะกลับไปสู่สายเดิมก็คือสายเน้นโจมตีเข้าไปแรงๆ Eagle Eye นี่คือเพิ่มโอกาสติด Hit Ratio มันไม่ใช่ Critical Hit เนาะเราต้องใส่ Assassin Mind แทน เพิ่มโอกาส Critical นี่ เพิ่มเข้าไปเลย เพราะว่าบังคับ Hit โดนอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ Ratio แล้ว โอกาสโดนไม่โดน แต่ Zero ถูกแล้ว Zero ใช้ดาบ C Saber Axel ใช้ Man Hunter Cinnamon เหมือนเดิม แต่จริงๆ หลังๆ อาจจะใช้ Kitty Glove อาจจะกลายเป็น Zero Effector น่าจะอาจจะ work กว่าก็ได้นะ ไว้ debuff ศัตรูไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันหน้างานนะครับ ก็อันนี้ Gatling Massimo เอา Power Charge กลับมาอยู่ไหน ได้ Power Charge มาอีกตั้ง 2 อันนะ แต่ตอนนี้เรามี Generator เพิ่ม 2 อันแล้ว อันนี้ก็โอเค ถูกแล้ว Energy Field Cryogenic แต่ว่าของ Marino เนี่ย ไอเทมอะเราใส่ดาวนี้ไว้ก่อนก็ได้ เพราะเราซื้อมามันดีสุดปะ power สูงสุด อันนี้ Beam Miracle ใช่ไหมอันนี้ตีหมู่ไง ก็ใส่นี้ไว้ก่อนเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ในการโจมตีศัตรูที่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราโทษที อีกทีหนึ่งก็คือ formation เอา X มาใส่แทน Axel เก็บไว้รอตามสถานการณ์เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะถือว่า หมดแล้วสำหรับ Melda All Plant ครับ ถ้าเจอศัตรูแถวนี้นะครับ จะโชว์ Absolute Zero ให้ดู <laughs> โอเค Absolute Zero นะ
Here goes.
ตัดคู่แข่งออกไปให้เหลือแต่ Zero ครับนะครับ Absolute Zero นี่ อย่างเท่ Absolute Zero จะมี Brutal Right กับ Killer Left น่าจะโจมตี โอ้ยแรงโคตรเลย1,400เนี่ย ผม Action Trigger ให้ดูดีกว่า
You're finished.
You're finish แกตายแกไม่รอดแน่ อันนี้ก็จะกดท่าเป็น Quick Time Attack เงี้ย กดให้ตรง มันก็จะโจมตีเรื่อยๆ แรงๆ เป็นธาตุน้ำแข็งล้วนเลยนะครับ ไม่ว่าเราใช้อะไรมาก็จะออกมาเป็นน้ำแข็ง ใช่ปะ
Hardly a fight.
8,700 เพราะมัน Absolute Zero ไงศูนย์สัมบูรณ์ศูนย์เคลวินนะครับ หมายถึงองศาจริงๆอะนะศูนย์เคลวิน ก็จะเป็น Absolute Zero ครับ เป็นโจมตีธาตุน้ำแข็งครับ X ไฟ Absolute Zero แต่ X ไฟมันเป็นโจมตีธรรมดา แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว ไว้ต้องลองดูสู้กับตัวธาตุน้ำแข็งว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่แค่ Killer Left Brutal Right อะไรนั่นก็น่าจะโหดแล้วล่ะ แต่เสียดายว่ามันจะใช้อันนี้ไม่ได้แล้วไง ถ้าสมมุติเราจะเล่นสาย Absolute Zero ใช่ไหม เราจะใช้ Generator ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะไม่ Heat เอ้ยไม่ใช่ ต้องใช้ Generator จะใช้ Heat Haste ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันสุดท้ายมันไม่มี Heat Haste ให้ใช้ มันจะเป็น Killer Left Brutal Right เป็นค่าพิเศษเฉพาะ Hyper Mode อันนั้นอย่างเดียว เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเราจะเอาอันนั้นไปเล่นยังไง แต่ว่าตอนนี้เราจะไปลุย Eternal Forest กัน งี้ถ้าเรายิ่งเลเวลสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งได้ Absolute Zero มาแล้วด้วยเนี่ย อาจจะชนะ r a f f l e ได้ง่ายขึ้นกันนะ แต่ตอนนี้ขอ Balance Zero ก่อนเนาะ เราอาจจะใช้ Black Zero ด้วยอะไรเงี้ย แต่การแช่น้ำแข็งอย่างนี้แล้วมันหายไปเลยอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเป็นการค้นพบใหม่นะครับ เราอาจจะใส่ Cryogenic หลายตัวก็ได้ แล้วก็แบบแช่แข็งมันไว้ให้หมดทุกตัวเลย แช่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
I did it!